ไปดูอีกหนึ่งความน่ารักของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาค่ะ โดยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมานะคะ ควักเงินซื้อถุงเท้าให้น้องๆนักเรียนค่ะ หลังเห็นว่านักเรียนที่เข้าร่วมโครงการยุวสิงห์มหาดไทย รวมใจต้านยาเสพติดถุงเท้าขาดหลายคนค่ะ ทั้งที่เพิ่งจะเปิดเทอมได้ไม่กี่วันค่ะ ที่โรงเรียนบ้านอ่างหนองแหนประชาสามัคคีค่ะ ตำบลหนองบัวศาลา อำเภอเมืองนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานในพิธีมอบธงและมอบปลอกแขนให้กับตัวแทนนักเรียนเยาวชน ตามโครงการยุวสิงห์มหาดไทยค่ะ รวมใจต้านยาเสพติดรุ่นที่1โดยมีหลายหน่วยงานค่ะ ทั้งหลายภาคส่วนเนี่ยร่วมในพิธี ซึ่งจัดขึ้นค่ะเพื่อขับเคลื่อนการจัดตั้งเครือข่ายยุวสิงห์มหาดไทย รวมใจ ต้านภัยยาเสพติดค่ะ โดยผลักดันให้เกิดกิจกรรมในพื้นที่ระดับอำเภอ เพื่อสรรหาเยาวชนในโรงเรียนให้เป็นแกนนำต้นแบบผลักดันแนวทางการแก้ไขปัญหายาเสพติด โดยเริ่มจากเยาวชนนะคะที่อายุไม่เกิน 18 ปีค่ะเป็นการสร้างการรับรู้เกี่ยวกับโทษของยาเสพติด
ค่ะ
ปลูกฝังค่านิยม และทัศนคติที่ดีในการหลีกเลี่ยง หรือว่าไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะคะ ก็จะเป็นน้องๆตัวแทนเยาวชนจากโรงเรียนในพื้นที่ของจังหวัดนครราชสีมาเนี่ยทั้ง 32 อำเภอด้วยกันค่ะ
ค่ะในขณะที่มีพิธีมอบปลอกแขนแล้วก็ประกาศนียบัตรเนี่ยนะคะบรรยากาศแบบนี้คือน้องๆถอดรองเท้าค่ะน้องสู่คุณผู้ชมเพราะว่าเป็นห้องประชุมเป็นหอประชุมนะคะท่านผู้ว่าก็สังเกตเห็นค่ะว่าเอ๊ะทำไมน้องๆหนูๆเราถุงเท้าขาดกันเป็นวงกว้างหลายคู่เลยนะคะเพิ่งเปิดเทอมมาไม่กี่วันเองก็เลยเกิดความเอ็นดูค่ะตะโกนเรียกท่านผอ.โรงเรียนมาดูหน่อยเนี่ยมาเอาตังมาให้หน่อยสัก500
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บาทนะคะฝากให้ทางผู้อำนวยการโรงเรียนนะคะนำเงินนี้ไปซื้อถุงเท้าแจกจ่ายให้กับน้องๆที่ถุงเท้าขาดด้วยนะคะสร้างบรรยากาศที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มค่ะสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็มอบเป็นความอบอุ่นนะ
ค่ะ
น้องๆน่าจะดีใจมากเลยเนี่ยคนนี้ส้นขาดไปแล้วหนึ่ง <laughs> บางคนนิ้วโป้งนะคะออกมาทักทาย
ทั้งที่เพิ่งเปิดเทอมได้ไม่กี่วันนะคะก็ถุงเท้าขาดแล้ว
ค่ะ ใช่ค่ะผู้ว่าพี่ติ๊กของเรานะคะขวัญใจน้องๆค่ะ